แสงสว่าง
You will find that the scriptures tell you to be salt and light.
ในมัทธิวได้พูดถึงสองสิ่งที่คริสเตียนต้องเป็น
There are two things that the scripture tell what Christian should be.
เพื่อเราจะได้เป็นพรกับคนทั้งปวง
For we can be blessed to many.
พี่น้องในข้อแรกก็คือหมายถึงว่าเราต้องเป็นเกลือ
First, we have to be salt.
หมายถึงว่าเราแต่ไม่ได้หมายว่าเมื่อเราไปไหนเราต้องเค็ม
But didn't mean we have to
เพราะว่าพระคัมภีร์สอนให้เราเป็นเกลือ
แปลไม่ถูกเลย
เราไปไหนต้องแสดงความเค็ม
That didn't mean we have to be salty.
และอยู่กับคนเราก็เค็มไปหมดเลย
And too salty. In Thai mean you stinky.
ภาษาไทยเค็มแปลว่าอะไร ขี้เหนียว ไม่ยอมแบ่งปัน
In Thai, salty mean you stinky
หวงของ
and you don't
ใจแคบประมาณนี้ แล้วก็เห็นแก่ตัว
and selfish, something like that.
นั่นคือความเค็ม
But that's not the Bible mean.
แต่พระคัมภีร์ไม่ได้สอนเราเค็มแบบนั้นเราเป็นแบบนั้น
The Bible did not teach us to be like that.
คำว่าเค็มในพระวจนะของ พระเจ้า
To be salt based on God's word
หมายถึงการสำแดงอิทธิพลที่ดี
mean you have a good influence.
รักษาคนที่ไม่ดี
You can be influenced to bad people.
เปลี่ยนคนที่ไม่ดีให้กลายเป็นคนดี
Change bad to good.
นั่นเรียกว่าอิทธิพล
That is influence.
พระคัมภีร์จึงใช้คำว่าเค็ม
That's why the Bible uses word salt.
หมายถึงเป็นสิ่งที่ปรุงรส
Can be for season.
หรือทำให้รสชาติมันเปลี่ยนไปในทางที่ ดีขึ้น
Can change the season, the taste to be good taste.
ทีนี้เรายกตัวอย่างว่าเราจะทำอย่างไรให้สังคมดีขึ้นล่ะ
For example, what we can do to make the social become better?
เราก็เอาลักษณะชีวิตของเรานี่แหละ
We use our character,
ที่มีอิทธิพลที่มาจากพระเจ้า
which got influence from God.
คือไปทำดีกับสังคมที่ไม่ค่อยดี
Doing good to the bad social
แล้วก็ทำให้สังคมนั้นดีขึ้น เรื่อยๆเช่นถ้าเรามีเพื่อนที่ไม่ดี
and make that social become more better. For example, if you have the friend which is not good,
สัก 3-4 คน
just 3 or 4,
แล้วชอบพูดที่สิ่งที่ไม่ดี เลย
they like to speak the bad thing.
เราจะสำแดงความเค็มหรืออิทธิพลที่ดีของเรา อย่างไร
How you can show your self good influence?
นั่นหมายความว่าเราต้องเรียกเพื่อนมาคุย
That means you might talk with them
และบอกเขาถึงสิ่งที่ไม่ดีว่าอย่าไปทำเลย
of the bad thing, good thing.
รักนะ
I love you.
เป็นห่วงนะ
I care for you.
แต่ถ้าคุณทำในสิ่งนี้
But if you being like this,
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
which is already good,
ก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ โอเคไหม
and you being good, your life will be better.
แล้วก็สอนเขาแบบนี้เรื่อยๆพี่น้องนั่นคือวิธีง่าย
Or something like this. That is the easy way.
ๆและบอกเขาว่า คุณมีค่านะ
And tell them they are valuable.
คุณมีความสามารถนะ
You have ability.
คุณหน้าตาดีด้วยนะ
You are good looking.
คุณแข็งแรงด้วยนะ
You are healthy.
คุณอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีเลย
You are strong, so don't do this.
เพราะสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
Because this bad thing
จะทำให้หน้าคุณไม่สวยก็ได้
might cause you not good.
ทำให้คุณอ่อนแอลงก็ได้
Can make you weak.
หรือถ้าคุณหล่ออยู่แล้ว
If you're already handsome,
ทำให้ความหล่อคุณลดลงก็ได้
your handsome might be less.
และสอนเข้าไปเรื่อยๆด้วยความรัก
That's something like teach them with love.
ผมเชื่อว่าคนเหล่านั้นจะดีขึ้น
I believe that those people will become better.
และเราก็เป็นแบบอย่างในสิ่งที่ดี
And also we live as a model for
พี่น้องนั่นเรียกว่าการมีอิทธิพลในทางที่ดี
that is be influenced in the good way.
เปลี่ยนเขาด้วยวิธีการง่ายๆส่องสว่างหมายความว่าอย่างไร
Change them and try out what it is.
คำว่าส่องสว่างไม่ได้หมายว่าเราไปไหน
Try out doesn't mean wherever you go
เวลากลางคืน
in the night time,
เราก็เต็มไปด้วยหลอดไฟ
or you have a lot of light
เพราะว่าเราเป็นคนแห่งความสว่าง
because you are people of light.
บ้านเมืองไม่ต้องใช้หลอดไฟแล้วครับ
Your government no need to put light for,
หลอดที่เรานี่แหละครับ
because I have a lot already.
เราเป็นความสว่างให้กับเมืองนี้
I am the light for this city.
และเดินไปทั่วเมืองเลย
So I just walk around in this city.
เราก็จะบ้าแล้วสิ
Yes, it's mad.
พี่น้องไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
It's not that meaning.
คำว่าความสว่างหมายความว่า อย่างไร
To be light, what it is.
หมายความว่าเรารู้จักความจริง
Mean we know the truth.
รู้จักสัจธรรม
We know the truth of God.
รู้จักความดีและความถูกต้อง
We know what is good, what is evil.
มันอยู่ในตัวเราใช่ ไหม
And it is in our life.
มีคนทำผิดทำบาปไม่รู้สัจธรรมและความจริง
Many people that doing wrong thing because they don't know the truth.
หรือมีคนที่เผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากในชีวิตหาทางออกในชีวิตไม่ได้
Or people that facing the problem in their life and they cannot find the way out.
หรือบางคนนั้นหางานไม่ได้ก็เลยอยากจะไปทำงานที่ไม่ดี
Or some people don't have jobs, so they want to committing a crime.
เราจะทำอย่างไรถ้าเราเป็นความสว่างในเขา
What you going to do if you are the light?
นั่นหมายความว่าถ้าเราเจอเพื่อนที่อยากจะไปทำงานที่ไม่ดี
That means if we see our friend want to committing wrong thing,
เราก็ต้องสอนเขา
we teach them,
แนะนำเขา
we give them advice.
ว่าให้ทำงานที่ดีๆเถิด
What should we do?
เพราะว่างานที่ดีเนี่ยมันไม่มอมเมาชีวิตของเรา
We just advise, give them advice.
มันไม่ทำให้เรานั้นต้องเสียคน แล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
And make their life become better.
นะเหมือนในภูเก็ต เราจะเห็นได้ว่ามีงานที่ไม่ดีเยอะแยะเลย
In Phuket, we can see there are many jobs which is not good.
และเราก็เห็นอยู่
And we can just see by our eyes.
พี่น้องเมื่อเราเป็นคริสเตียน
But as we are Christian,
ถ้ามีพี่น้องที่จะไปทำงานเหล่านั้น
if our friends, our relatives want to work that job,
เราก็ต้องเตือนเขา
we have to urge them,
เป็นความสว่างในใจเขา
be the light in their heart,
รักเขา
love them,
ช่วยเขา
help them,
แล้วก็นำเขา
and lead them
ในทางที่ถูกต้อง
into the right way.
นี่เรียกว่าความสว่าง
This is light.
คือให้เขาเห็นว่าอะไรผิด
Let them see what is wrong,
อะไรถูก
what is right,
แล้วก็นำเขาไปในทางที่ถูก ต้อง
and lead them to the right way.
เรียกว่าเป็นความสว่างแก่ เขา
That is called to be light.
2.2 ไม่ให้เป็นภาระแก่ผู้ใด
2.2.
เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ผู้ใด
Not be like burden to other people.
อาจารย์เปาโลนั้นเป็นคนที่ไม่เป็นภาระกับใคร
Paul don't live his life to be burden to anyone,
ซึ่งผมก็ได้พูดมาบ้างแล้วเมื่อในตอนต้น
which we already spoke in previously,
ว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนที่รับผิดชอบ
that he take care his life well,
รับผิดชอบตัวเราเอง
take care our life,
รับผิดชอบคนอื่นๆด้วย
take care other people also.
อาจารย์เปาโลไม่เพียงแต่ไม่ให้คนมารับผิดชอบตัวเอง
Paul not only one people no need to take care his life,
แต่เขารับผิดชอบคนอื่น ด้วย
but he also take care other people's life.
พี่น้องการรับผิดชอบคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี
To take care other is good,
และการรับผิดชอบตัวเองได้ดีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
and to take care ourselves well is good.
อาจารย์เปาโลได้พูดใน2โครินธ์บทที่11ข้อ9
In 2 Corinthians 11 verse 9,
บอกว่าและเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่าน
and when I be with you
และกำลังขาดแคลนนั้น
and lacking,
ข้าพเจ้ามิได้เป็นภาระแก่ผู้ใด
I did not be burdened to others.
เพราะว่าพี่น้องมาจากแคว้นมาซิโดเนีย
Because brothers and sisters from Macedonia,
ได้เจือจานให้พอแก่ความต้องการของข้าพเจ้า
they just donate and give me enough for my need.
ข้าพเจ้าระวังตัวไม่ให้เป็นภาระแก่พวกท่านในทางหนึ่งทางใด
I live my life carefully to not be burdened to you.
และข้าพเจ้าระวังตัวเช่นนั้นตลอดไป
And I always act like that.
นั่นคือหน้าที่ของอาจารย์เปาโล
That is Paul doing.
อาจารย์เปาโลจึงให้คริสตจักรนั้นมีความรักกัน
He wants the church love one another
มีความเข้าใจกัน
and understand each other.
มีการช่วยเหลือแบ่งเบากัน
Help one another.
มีภาระสิ่งใดก็ช่วยกันดูแล
Have any burden, any responsibility, just helping,
ช่วยกัน รับผิดชอบ
doing together,
แล้วก็แสดงความห่วงใยต่อกันและกัน
and showing care and love.
แล้วก็ใครมีปัญหาก็ช่วยกันแก้
Have problem, help to solve it.
เพื่อให้คนได้อยู่ในน้ำพระทัยของ พระเจ้า
For people can live in God's will,
อยู่ในความรักของพระเจ้า
in God's love.
เอเมนไหมครับพี่น้อง
Amen.
เราเชื่อว่าคริสตจักรและชีวิตของเรา
We believe that church and our life
จะเป็นพรกับคนเป็นอันมาก
will be blessed to many.
พี่น้องบอกคนข้างๆว่าชีวิตท่านจะเป็นพร
Tell your friend your life will bless others
และจะเป็นพรมากกว่านี้
and will bless others multiply.
เอเมนไหมครับ
Amen.
อธิษฐานด้วยกันครับ
Let's pray together.
ในเช้าวันนี้ เราเชื่อพระเจ้า
We believe in God.
เราวางใจในความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
We trust in your lavish love.
ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์
May the Spirit of the Lord
ผู้ทรงฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่
with power
ได้ทรงสำแดงแก่เราทุกคนที่นี่
reveal to all of us.
ให้เรารับกำลัง
Receive, give us strength,
ให้เรารับการเจิม
anoint us.
เราอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า
We are before the Lord.
เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า
Believe in your promise.
เชื่อในน้ำพระทัยของพระเจ้า
Believe in your goodwill.
วันนี้เราวางใจ
Today we trust in you.
ในพระเยซูคริสต์
In Jesus' name.
และรู้ว่า
And we know that
พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา
Jesus is God.
เป็นพระเจ้าเดียว
Only one God
ที่เราทั้งหลายนั้นตั้งความหวังไว้
that we are hope for,
และคริสตจักรของพระเจ้า
and the Church of God
เป็นที่อาศัยในชีวิตของเรา
is our dwelling place.
เรารักพระเยซู
We love you, Jesus.
พี่น้องพระเจ้าได้ทรงตั้ง